ของบักโตนกับตัวผู้เนาะ
เอา อีนี่เขาก็ว่าตัวผู้จะว่าแต่ตัวเมีย
ดูนะ
มันคือสิขึ้นค่อมซั่นนะเขาว่าฮะ
อ๋อดูหมาวิปริต เรามาดูหมาวิปริตกันนะคะ
เขาว่ามากระเทยมากกว่า อีติปีมันคืออยู่กลางอัน ขาสันเอาอีติปีมันคือบ่อยู่ดากสัน
ก็อยู่ดากอยู่เลยล่ะ มันไม่ใช่นะโซอี้ มันเป็นตัวเมียนะ
เขาว่าตัวผู้ข่อยว่าอยู่ดิ
อืม
นี่ มันเป็นตัวเมียอีติปีคืออยู่กลางอันนี้ อีติปีหมาอีเพี้ยนคืออยู่ดากสัน มาตัวนี้ นี่
ตัวเมีย แต่มันเป็นหมาวิปริตเหมือนกัน วิบแท้เอ๊ะ เป็นตัวผู้ตัวเมียเราอะ
มันวิจารณ์มากกว่า เนาะอีเนาะอีเนาะอีเนาะ เนาะอีเนาะ